ไดไดอาน่าเผยโควิดยังไม่เบา ผู้ป่วยไหลมาเทมา ยอมรับเหนื่อยแต่ขอสู้ต่อ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ไดไดอาน่าจงจินตนาการนักแสดงพิธีกรชื่อดัง และหนึ่งในทีมงานเราต้องรอด ได้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด ในช่วงที่ผ่านมา โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ถึงสถานการณ์ผู้ป่วยเวลานี้ ไดกล่าวว่าไม่กล้าจะเปิด inbox เราต้องรอดเลย ผู้ป่วยไหลมาเทมามาก ตอนนี้ศูนย์พักคอยเราต้องรอด เขตคันนายาว ผู้ป่วยติดเชื้อต้องการแยกตัวเต็มมาก ทะลุร้อยแล้ว มีแต่เด็กๆทั้งนั้น ล่าสุดอาสาช่วยกันต่อบ่อบอลเข้าไปให้เด็กๆเล่นกัน น้องๆมารักษาคนเดียวเราก็ต้องดูแล เป็นกำลังใจให้อาสาของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ตรงนี้ ยังสู้ไปด้วยกัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ส่งขนมส่งอาหาร มาให้กำลังใจพวกเรา ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนับสนุนค่าอาหาร ส่งข้าวของเครื่องใช้ ส่งผ้าห่มหน้ากากมาให้ ยอมรับว่าเหนื่อย แต่เห็นหน้าผู้ป่วยเด็กๆแล้วมีแรง เห็นของที่ทุกคนส่งมา support ก็มีพลัง เราจะสู้กันต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ